สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ประหยัดวันนี้เราอยู่ที่
ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวค่ะ
หนูอยากจะทราบขั้นตอนการทำปุ๋ยค่ะ
ก็ ก็อันนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงของที่นี่นะคะก็เราก็จะมีวัตถุดิบมูลสุกรมูลวัวมูลค้างคาวขี้แดดนาเกลือ
ค่ะ มูลลำละเอียด คืออะไรคะ
คือที่เขาทำนาเกลือค่ะที่มันร่อนอยู่ข้างหน้าที่เขาจะทิ้งอ่ะแล้วก็มีรำละเอียดวิธีการผลิตก็คือนำวัสดุทั้งหมดคลุกให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำหมักปลาปลาก็ใช้ปลาหมักกับพดสอง
อันนี้นะคะ
ค่ะอันนั้นจะไปผลิตปุ๋ยน้ำก่อน
ปุ๋ยน้ำแล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะอันนี้ไปทำยังไง
อันนี้จะไปใส่ต้นไม้เร่งรากนะคะเราก็สามารถใช้ตัวนี้ลงมาผสมในปุ๋ยหมักได้ด้วยเอ่อที่นี่จะเป็นโรงผลิตปุ๋ยนะคะที่เราทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราไว้ผสมเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะเมื่อก่อนเราใช้พลั่วใช้จอบคลุกกันมันเหนื่อยนะคะตอนนี้เราก็มีเครื่องตัวนี้นะคะแล้วเราก็ผสมทีนึงก็จะได้ทีนึงประมาณสองร้อยกิโลใช้ผสมวัตถุดิบทั้งหมดแล้วก็เอามาหมักใส่กระสอบเนี่ยค่ะประโยชน์ของปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยงามแล้วเวลางามเนี่ยงามทนไม่เหมือนปุ๋ยเคมีที่มันกินเร็วแล้วหมดเร็วแต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยสามารถอยู่ได้ในระยะยาวต้นไม้ก็จะกินได้แบบยาวนานออกดอกออกผลให้เราได้ตลอดทั้งปีค่ะหนึ่งก็คือทำให้ดินดีแต่ปุ๋ยเคมีทำให้ดินเสียส่วนเรื่องราคาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถูกกว่าปุ๋ยเคมีจะแพงและแพงมากๆเลยตอนนี้เมื่อพืชได้กินปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะอยู่ได้ระยะยาวแล้วก็ยืนต้นได้นานกว่าส่วนปุ๋ยเคมีใส่ไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวต้นก็จะตายแล้วเคมีเนี่ยใส่ไปเนี่ยทำให้ดินเนี่ยแข็งเป็นดานนะคะเวลารดน้ำเนี่ยมันก็จะไหลออกไปเลยไม่ซึมลงดินแต่ถ้าใช้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้ดินโป่งแล้วเวลารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะซึมลงลงให้กับรากพืชทำให้พืชเนี่ยได้กินอาหารได้อย่างดีนะคะดินจะไม่แข็งก็คือเคมีเนี่ยมันจะเร็วกินเร็วหมดเร็วได้ผลเร็วแล้วก็ต้องคอยเติมเคมีอยู่เรื่อยๆแต่อินทรีย์ของเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลาช้ากว่าแต่ยาวกว่าระยะการที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่เคมีเนี่ยต้องใส่บ่อยแต่อินทรีย์เราใส่สามเดือนครั้งหกเดือนครั้งค่ะเราเป็นเกษตรกรอย่าทำร้ายดินเนาะเพราะว่าดินมีประโยชน์มากนะคะให้เราได้ปลูกพืชปลูกอะไรได้เป็นอาหารของพวกเรานะคะถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยคือการทำร้ายดินทำลายดินให้ดินเสียแล้วก็อยากให้หันมาทำในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ใช้นะคะเป็นการที่เราหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราลดต้นทุนได้มากเลยนะทำให้สภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นพอเราใช้ไปนานๆสักระยะหนึ่งเนี่ยเมื่อต้นไม้ปรับได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเคมี